เล่นยังไก่
ดีเป็นไงอ่ะ
มิวอย่าบวกลูกกลับมามิว
เฮ้ยสองสองสองช่วยหน่อยครับสอง
เจฟถอยเจฟถอย
อย่าหลุดมานะ
เจฟถอยเจฟ เฮ้ยดูกลางดูหลังให้ด้วย
ยิ้มไม่ต้องดันยิ้มกลับมา
เออกูไม่ดันอยู่แล้วกูอยู่แค่นี้แหละ
ยิ้มรอทับกันสลับกัน
มามามันจะคมมา
กี่ตัวเจฟ
ตัวเดียวเห็นตัวเดียวตัวเดียว
เฮ้ยหนึ่งหนึ่งเฮ้ยยกไปช่วยหนึ่งหน่อยเฮ้ย
โทษทีปอม
หนึ่งแล้ว
โค้งเข้าหนึ่งโค้ง
ท่อท่อ
โค้งเข้าหนึ่งเลย
โค้งโค้งโยกไปหนึ่งไป
ท่อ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 กำลังขึ้น
เฮ้ยไม่อยู่โค้งอะไรหมดนะสี่ตัว
เฮ้ยมาสองตัวยิ้มมีสองตัวยิ้มของกูมีสองตัว
รอ
ท่อกำลังขึ้นระวัง
เอาขวามือพี่มา
เดี๋ยวดูท่อให้ไปเลย
สองตัวสองตัว
กลางกลางแอมกลาง
สองก็มา
นั่นไง
โอ้
ไอ้เหี้ยไม่ยอมตาย
แอมก็นึกว่ามิวดูแอมเลยไม่ได้ด
สอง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 เข้าแล้วสอง
มิวออกไปแลู้ว
หลังกล่องมิว
กลางมีกลางมี
เฮ้ยเดี๋ยวกูสไน
โน้ตหน้าโน้ตสไนอ่ะ
เฮ้ยโน้ตกลแน่ โน้ตเล่นกลดีกว่า
ไม่โน้ตก็เล่นกลอยู่แล้ว
ไอ้กูเล่นสไนเอง
หมายถึงข้างหน้ามันสไน
อ๋อ มึงก็สไนแล้วกันเจฟ ยืนในสองอ่ะเดี๋ยวโค้งกูดูเอง
โอ้ตรงกลางมีอีก
เข้าไปโค้ง
หน้าท่อตัวนึง
เฮ้ยขอทนายอีกตัวดียืนกลาง เห็นปะทนายยืนกลางตัว
มันรู้แล้วแหละวันนี้มึงอยู่ในสอง
ไม่เห็นอ่ะ
ซ้ายมามิว ซ้ายขวาเลย
หลังหลัง
ขวามาขวาหลัง
เออ
กลางตัวด้วย
กลาง
เอากลางก่อนเอากลางก่อน
กลาง
เยอะ
กูชัด
มันโดนยิงโดนตัวมันไหม ไม่โดนหัวมันกลาง
ๆนัดแรกต้องเข้าหัวเว้ย เอ็น สี่ อ่ะ
สไนกลางให้ไปดูสองด้วยแล้วกัน
เออเข้าหนึ่งแน่ละโอเค
กลางมาแล้ว
เฮ้ยสองว่ะ
กลางมาแล้ว แอมได้เอาควันไหมแอม
เอามา
โอเคโน้ตขอกล้อง วิ่งมาให้หน่อยโน้ต กล้องกล้องกล้องโยนเลย
โค้งเงียบนะโค้งเงียบนะ
แอมปากหลังไว้เลยแอม
รอ โอ้โค้งเยอะว่ะ
แอมแอมควันเลยควันยังแอม
เฮ้ยโค้งหลายว่ะโค้งหลาย
ควันเลยแอม แอมควัน
กลางสไนบอมกลางกลางกลางสไน
กลาง
โว้ย
เอ้ยโยกช่วยแอมด้วย
ออกกลาง
กลางมิวกลางกลาง
ปอมดูอยู่ปอมดูอยู่
กลางดันมานะ
ไปกลางหมดแล้ว
เปิดกลาง
ท่อท่อท่อ กองกองกอง
เอเทป้า
เข้ามาแล้ว
โอ้ย
สองเข้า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 
โดนถ่ายว่ะ สองเข้า
สองสอง
นิวโหลดโหลดเร็วเออ ระวังรู อย่าวัดอย่าวัดอย่าวัด
ซากหลายตัวแล้ว
ใช่ใช่
บอมตก
กลางกลาง
บอมตกบอมตกบอมตก
บอมตกกลางกลาง
กลาง
บอมตกบอมตก
เกิดเกิดเกิด ไอ้เหี้ยเอ้ยเนียน
ข้างในข้างใน
เฟดออฟเจ็บเฟดออฟเจ็บ
กลางตัวนึงแล้วมั้ง
เจ็บแล้วไปเลยไปเลย
กลางตัวเนี้ย
Enemy troops eliminated. Operation success. Return to main base. Your efforts are commended.
อย่าพลาดกลางนะทีเนี้ย
มิวจะดูกลางเปล่า
แอมปลาควัน ไม่ไม่ดูสอง แอมมาควันสองหน่อย
ไปแล้วไปโค้งไปแล้ว
ยิ้ม
ไอ้เชฟกลางมึงเข้าสองเลย
ตัว
สวยเลยกู
กลางบานเลยเมื่อกี้
เดี๋ยวกลกลางกูดูเองกูไอ้โค้งกูไม่ดูแล้วโดนหลังตลอดเลย
เยอะนะมิว
มันหมอก มันควันกูไม่เห็น
ขาวไปไหนวะ
ไอ้มิวออกมาไหมมิวออกมา
มันควันกูไม่เห็น
ดูสีขาวไป
กล้องอยู่ที่มึงมึงก็กล้องส่อง
มิวมา
มันเยอะเข้าใจ
เช็คดิ
คือมิวมันใช้
เปล่า
ส่องออกไปส่องเช็คดิ
กลอ้วนไปซับมันเฉย
เดี๋ยวแอมซับให้มิว
ไม่เห็น
ปันว่ะ
เห็นเปล่า
เนี่ยอยู่ตรงเนี้ยบนกล่องเนี่ย
สามตัว
บวกยากว่ะเทียบพวกสไนเยอะๆน่ะ
มิวอย่าแลกนะมิวไม่คุ้มมิว
บนสายไฟ ไปยิงดิไปยิงไงแห้ง
เอ้า
เฮ้ยแอมบนหัว
แห้งไม่เห็นเหรอ
เฮ้ยมองไม่เห็นจริงๆเจ็บตาลายเว้ยเมื่อกี้
แอมบนหัวนะ
เจ๊ว่างงทำไมกูไม่ยิง
แอมมาแล้วนะแอม
เข้าไปแล้วสอง
อะไรวะ
ปอมเข้าเร็วปอม
กลางตัวกลางตัว
แม่งสองตัวเลยสองอ่ะอี
สวยตัวเดียวแล้วไหวไหวไหว
โอ้ยโน้ตตาย
โค้งโค้ง
โค้ง
ปอมเลย
โค้ง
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 ปอมไม่ได้ยิง โค้งโค้งโค้ง
โค้งโค้งฟองโค้ง
ขวามือขวา
โค้งวิ่งกลับไปแล้วปอม
ยิงอยู่
มือขวามือ
ฟันแม่งเลยปอมฟัน
Troops eliminated. Operation success. Return to main base. Your efforts are commended.
โน้ตเป็นลมโน้ตเป็นลม เฮ้ย เข้าโค้งตวงดิกลางเดี๋ยวดูเอง กลางกลนะทนายยืนซับด้วย
แอมมาควันให้ดิแอม แอมมาควันให้แอม
หนึ่งไว้หนึ่งไว้หนึ่ง
หนึ่ง
ไปเลยไปเลย
แอมปวดตา
อะไรวะ
ท่อมาด้วย
กลางไม่มีคนดูระวัง
เดี๋ยวดูกลางเองเดี๋ยวกลางเอง
โยกไปดูกลางคนหนึ่งโคกโคก
มิวไม่ต้องออกมึงดักสองไว้มิว
ปล่อยปล่อยปล่อย
วิ่งสองแล้ว
กลางกลางมีกลาง หนึ่งมาหนึ่งมาหนึ่งมา
ไม่ต้องโยกยังไม่ต้องโยกไม่โยก
ไม่มีมิว
โค้งมาแล้วมิวขวามือ
เออ
เอาทีเดียวนะ
โค้งอ่ะโค้งรัดถี่
ฟองฟองฟองเข้าไปหนึ่งฟองเข้าไปหนึ่ง เข้าไปหนึ่งเลยให้แอมดูกลาง
ท่อตัว ท่อตัวท่อตัว
เดี๋ยวแอมดูกลางไว้
ปอมดูท่อไว้ปอม
เฮ้ยสองนะสองเข้ามาแล้ว
เข้าไปช่วยมิว
ฟองฟองดูกลางแทนแอมเข้ามาสองแล้ว เออเนี่ย บอกแล้วไม่ต้องโยกหมด
ปอมดูไว้ก่อนนะปอม
ตัวโยกสองว่ะ
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
โยกสองสอง
สองสองตัวเฮ้ยเข้าแล้วเฮ้ย
เดี๋ยวดูกลางให้เข้าไปเลยเข้าไปเลยปอมไป
ตัวหนึ่งซ่า
ไปกลางตัวนึง
Operation success. Return to main base.
แพ้เอฟห้าแพ้เอฟห้า
ขอควันหน่อย
ไอ้เข็มถอยเข้ามาเข็ม
แอมซากเออนั่นแหละตายแล้ว
ใครควันมาวะ
แอมแอม
ยิ้มดอง
ซาก
โอ้กลางบานโค้งบานเลย
โหกดิมันซาก กูยิงซากแล้วนัดเดียวตาย
มีนะปอมปอมมีนะ
ไม่เห็นเลยว่ะแอม
ซากปลอม
แอร์มาเยอะกระโดดย่องดองอยู่เนี่ย
เดี๋ยวกูดันโค้งแม่งเลยเฮีย
เจ็บ
โอ้ไม่มีใครช่วยยิงเลยสองตัว แห้งอยู่บนล็อกเนี่ยบนบนเนี้ยเนี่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 ย
เจ็บบนขวาขวาเจ็บ
ผมบอกแล้วโค้งเยอะ
กลางกลาง
เขาสองแล้วเขาสองเลย
ใช้บุญกลละ
มีอีกมีอีกอโลนอโลน
มีอีกมิว
ไหนนะระวังอย่าช้า
ช่วยหน่อย เร็วๆครับ
โหลดก่อนโหลดกูก่อนมึงอะ
ดูดูกลางไว้
โหลดอีก
นั่นไงโอ้โห
โอ้โหไอ้เหี้ย
เกมจะออก
ถอกออกมาแล้ว
โน้ตจะออกสไนดักแล้ว
โหลดจะออกรถอยู่ในไว้
มาแล้วเกิด
ขวาโน้ต
Charge.
ขวา
พอเราคนดีกว่าแม่ง
เออหนึ่งกูสนายเอง
เออ
กูดันโค้งนะ
มึงจะดันไวเหรอ
เออนะไหวไม่ไหวก็
ไม่ถ้าดันไวกูจะพาดัน
เออไป
ไปกลางแล้ว
ไม่ ไม่ต้องระเบิดนะไม่ต้องแสงนะขอร้อง
ไม่ระเบิดกูวิ่งเข้าเลย
ก็วิ่งกดเบาวิ่งเข้าเลยอ่ะ
เออ
เดี๋ยวกูปาระเบิดให้
เดินเหล่านะ
ลงมาแล้วลงมาแล้ว ลงมาแล้ว
ถอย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 
ระเบิดแม่ง
Destroyed. Operation failure. Return to main base.
เออไปเลยสามตัวดันไปเลยไม่กูไม่ไปแล้ว
โอ้โหกูก่อนเลยเฮีย
อ้าว เออ
หมดเลยเฮีย
โอ้ยเชี่ยบาน
มันกลางเข้าไปแล้ว
ไม่เป็นไร
งานเข้ากูละ
สองเยอะนะ
กูวิ่งไป
สาม
ตัวหงายเลยอ่ะ
สามตัว
ยังไม่ทันได้ยิงเลย
โอ้สองบาร์เลยเฮีย
ก็สองบานไง
โผเข้าโผ
หลังแห้ง
โอ้
ป้อมหลังป้อมหลัง
ปอมขวา
Eliminated.
กี่ตัว
Operation failure. Return to main base. Requesting primary target information.
มิววิ่งไปมิว วิ่งไป ดันดัน
It's an enemy grenade!
มามิวขึ้นไปขึ้นเข้าโค้งเร็ว
อ้วนรอก่อนอ้วน
โอ้โห
มึงบอกให้กูเข้าทำไม
มึงกูบอกให้มายืนอยู่ในโค้งก่อน
โอ้โหลงหนึ่งไปดิลงหนึ่งไปดิลงหนึ่งไปดิลงลงลง ไม่ทันแล้ว
ออกท่อตัวนึงออกท่อตัวนึง
It's the enemy.
เอาบอมไปอ้วนเดี๋ยวเขาลงเอง
ปอมดูเลยนะหลังอ่ะ
Enemy down. I'm reloading.
แห้งเกิดมาเกิดมา
Hold up.
ไอเทซาก
แห้งแห้งจะลงแห้งลงบอกนะ
เกิดมาห้อยเกิดมาน่ะ
ปอมตามนะปอม
Roger.
นะ
โอ้ยอยู่เนี่ย
ตอนไหนตัวนึง
ลงหนึ่งลงหนึ่ง
วางวาง
Changing magazine.
ไอเท่อยู่สองเท่อยู่สองไอเท่อยู่สอง
Charge set.
ซากซาก
ไอเท่อยู่สอง
ยิงไม่เจ็บแล้ว
ระวังโค้งยิ้ม
มาโค้งมาโค้ง
อยู่นี่อยู่เกิดมันนี่ข้างสอง
เกิดมันเหรอ
เกิดอยู่ในอยู่ในสอง
Well done. Operation success.
เด็กเก่ามันดิไอ้เหี้ย
เมืองกดเมืองกดเยอะ เดี๋ยวมีปัญหาลำคาญ ทิ้งบอมไหมเขาอ้วน
จะไม่มีใครตามมึงนะ
ปอมตาม
ใจเย็นอ้วนทิ้งบอมไว้ ตามมิวตามมิวได้ตาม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  ปอมดันไปบอมไปปอมดันหลังก็ได้ปอมตามตามโยกมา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 
เฮ้ยมาเถอะ
เร็วเร็วเร็ว
โค้งกลับโค้งไปเร็วเข้าสองโค้ง
This way. Come on.
ไปช่วยปอมเร็วเร็วเร็ว
ไอ้โค้งมี
เออเออเออ
โค้งข้างใน
กำลังไปกำลังไป
Reconnaissance information has been sent.
หน้ากองโค้งโค้งหน้ากอง
ซากแล้วซากแล้วซากแล้วเอาเร็วเร็วกระพริบซากกระพริบซากแล้ว
Enemy troops eliminated. Good job. Magazine. Operation
Excellent. สวยครับ
Return to main base. I'm reloading. Well done.
ไอ้นี่ก็แย่งบอม
แผนเดิมมิว
Fire in the hole! Straight ahead.
แอมอย่าขึ้นแอม
Reload. Duff is dead.
ระวังหลังมานะครับบอกไว้ก่อน
กลางมากลางมา
Changing magazine.
แอมเข้าท่อแอมเข้าท่อไปเลยแอมเข้าท่อเลยเพื่อนลงแล้ว
Reload. Excellent.
ลงมาเลยลงมาเลยแอมเข้าท่อ
โทษโทษโทษเกือบตายโทษดันครับดันดันลงไปเลยดันไปเลย
เอาวางวางวาง
ดูท่อคนนึงดูพรมคน
เกมหน่อยกันหน้าเข้ามาให้ด้วย
หายชักมีดแล้วตกใจเลย
พูดมวยหมดแล้วเนี่ย
ปอมนั่งปอมนั่งเลยดูให้ปอม
เกิดเกิดเกิด
ฟองโค้งนี่ชื่ออะไรนะ ลาดจะเรียกถูกลาดลาด
เรียกเรียกเรียกโค้งไปเลยได้ไหม
เกิดมาเกิดมา
ได้ได้ได้
Down. Get ahead. I'm reloading.
อยากได้แต้มอ่ะ
โน้ตอื่นแล้วไอ้โน้ตอื่นแล้วอ่ะ
แต้มมาแต้ม
เฮ้ยเข้ามาแล้วแหมแอมเข้าจะฟัน
Outstanding. Operation success.
ขอร้องตามสองกูด้วยนะกูจะเปิดสองให้
Your efforts are commended. Target destroyed.
กูที่สุดท้ายเลย
ตามไปเลยอ่ะใครเปิดได้ก็ตามไปเลย
ควรทิ้งบอมไว้
กลางสองตัวเจ็บไปตัวนึง
มีมีมีรถ
มิวเฉยๆมิวอยู่เฉยๆเฉยๆหันซ้ายดิเฮ้ยเออ
ในสอง
อ้าวไอ้มิว
ไอ้เหี้ย
ในสอง
เฮ้ยหลังหลังหลัง
เยอะสองเยอะ
ในสองตัวเดียวในสองตัวเดียว
เข้าหนึ่งเลย
สองตัวในสอง
บอมหลังมี
ไปดิไปหนึ่ง
โคกดันโคกไอ้ร้านดันเข้าไปเลย
ในสองเยอะสามตัวน่ะ
รอก่อนรอก่อนดักดัก
ไปหนึ่งกลับไปหนึ่งหนึ่ง
ท่อก่อน
กลับไปหนึ่งกลับไปหนึ่ง
โอ้
สองเยอะจริงๆแอม
ลาดลาดดูท่อ
ไอ้ปอมมันตายเมื่อกี้เนี่ย
ลาดดูท่อไว้ลาด
โค้กดูท่อโค้กท่ออ่ะโอเค
ดูไว้ดูไว้เดี๋ยวจะจะวางดูไว้ดูไว้
ปอมวิ่งเชื่อหน้าทำไมปอม
ปอมเจ็บหนัก
Charge set.
เข็มไม่เอาเข็ม
ว่ามันได้ยินเสียงไอ้ห้อยละเชียง
เออ
ไอ้เหี้ยตกใจปอม
ถ้าเปิดยิงกันเองนะมึงเอ้ยเสียใจตลอดชีวิต
หาตลอดชีวิตอ่ะ
เจ็บนั่งมุมขวานี่นั่งมุมขวาติดกำแพงเกิด
ท่อคงไม่มีนะ
เกิดเกิดหมดแล้วเกิดหมดแล้วครับ
เกิด
ไปเข็มเร็วๆเข็ม
ห้อยจัดการนี่ห้อย
ไปเลยไปเลย
เย้
Operation success. Return to main base. Your efforts are well done.
ไอออฟโดน